สวัสดีงามๆครับ FC ปี่หน้อยครับ วันนี้ปี่หน้อยจะแกงหยวกกล้วย ใส่ปลาเค็มนะครับเนาะปลาหัวตัด ครับ น่าจะเป็นถ้าเป็นห้องภาษาทางการนี่เป็นก็ห้องปลาช่อนทะเลอีเนาะ เนี่ยครับปลาแห้งปลาเค็มบ้านเฮา ปิ้งกะลำเนาะ ทอดกะเหมาะ วันนี้ปี่หน้อยจะแกงใส่หยวกครับแต่ว่าหยวกเสี่ยงไป4เก้า แต่ว่าเป็นวันหยุดนะครับเนาะเป็นวันอาทิตย์ ป้อมหยวกกล้วยในลาดนี่ 4-5 ต้นครับเหลือตะเอียะเนาะปี่หน้อยจะแกงใส่ปลาแห้งให้พอครับ มาเริ่มย่างเริ่มทำกันเลยครับ ตั้งกระทะครับน้ำใส่ซัว พริกแกงให้ซื้อพริกแกงปี่หน้อยไปแกงหยวกกล้วยทำตามปี่หน้อยครับ นี่ครับพริกแกงเมืองปี่หน้อย แกงบะนุนก็ได้แกงหยวกก็ได้แกงบะฟักมนใส่ไก่ก็ได้นะครับเนาะ ซื้อพริกแกงปี่หน้อยไป เพิ่ม5เอาคนเดียวด้วยครับเด้อเพิ่มเติมปลาร้าไปนิดหน่อย ตั้งน้ำลาไว้นี้ครับ ปลาแห้ง ปลาเค็ม น้ำมาตักครับ นั่น ใส่ไปเลยครับ ปลาเค็ม ต้มลาไว้นี่ครับ อันนี้เป็นหยวกกล้วย ชวบ อ่อนๆเลยครับ แกงใส่ไก่ไก่กับแกงใส่ปลาแห้งห้องเนาะครับเนาะ เนี่ยอ่อนๆเลย นี่ ใส่ไปได้เลย มันจะได้สุกได้เปื่อยไปด้วยกันนี้เนาะครับเนาะ มาฮื้อมันแล่มันดำน้ำต้องเดือดๆนะครับหยวกกล้วย ลาไปดีครับ มาปรุงรสไปตัวครับเหมือนเดิมใส่ชูรสไปเหียน้อย ใส่ผงปรุงรสไปเหียน้อยนะครับเนาะ แกงปล่อยมันบัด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 นี่เอาจนมันเปื่อยๆไปแล้วครับมันจะได้กลิ่นดีกลิ่นลำนะครับเนาะ เลือกเอาหยวกตีอ่อนๆนะครับเด้อถ้ามันแข็งกับมันลำนะครับเนาะ รุ่นเอารุ่นครบดังครับ อันนี้เป็นบักแวน ปี่หน้อยโม่ปี่หน้อยบดเรียบร้อยครับใส่บักแวนไปตัวเหียน้อย ถ้าบ่มักกินบักแวน ก็บ่ต้องใส่ครับ บางคนบางท่านเปิดกับบ่ชอบนะครับเนาะ จิ้มพอแล้วครับบะจืดบะจางอย่างซักอย่างอันนี้เป็นวุ้นเส้นครับ อันนี้เป็น ใบบักคูดบะกิ้วใบบักกิ้วบะคูดอันนี้ก็ผักป้อมไม่หอม ใส่ไปด้วยกันนี่เลยบึ้มเลยครับ รีรอจะเนิ่นนานเลื่อนเวลาจะเลิกล่ม เรียบร้อยแล้วครับว่ามันหอมว้าขนาดพี่น้องดู ปิดแก๊สได้เลยครับ เมืองก่อนนี่ผมมีทำแล้วครับ พี่นายตักใส่ถ้วยก็พอครับ เมนูนี่เนี่ยแล้วก็เข้าใจกินนะครับเด้อ โอ้เดี๋ยวมันจะ อืดเต็มถ้วยครับ มาร้านพี่น้อยจะแกงใส่ไก่ก็ได้นะครับ เป็นเมนูติดลำนะครับเนาะ แกงใส่ไก่ กับมะ โอ้วุ้นเส้นต้องตัดเหี่ยวบองอ้ำได้ยาวไปเหี่ยวจึงหายปะครับ น้ำเริ่มจะแห้งละแล้วครับแห้งผ่าผาบแล้ว <laughs> มันดูดน้ำดีขนาด เรียบร้อยแล้วครับ แกงหยวกใส่ปลาแห้งปลาเค็มไปหน่อยนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วปะกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
มาเก็บโต๊ะ